อ่ะโอเคก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb นะฮะก็อยู่ในเกม linerangers กันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะพามาทำสูตรเร่งรัดนะครับทำการ สุ่มนะครับ สุ่ม ID แล้วกันแล้วก็สุ่มไม่ใช่สุ่ม ID ดิสุ่มตัวละครนะครับแล้วก็ วิธีการที่แบบเราจะทำการเปิดนะครับเปิด Emulator หลายจอพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เพื่อ ให้มันเป็นทางลัดนะครับสำหรับหลายๆคนแล้วกันอันนี้เป็นแบบเป็น trick นะครับเป็น trick ทางลัดนะครับก็สำหรับคนที่ไม่อยากโหลดข้อมูล676 เมกนะครับโหลดแค่12 เมกเหมือนเดิมนะครับโอเคแต่อันนี้จะเป็นทางลัดนะครับโอเค เนี่ยเป็นทางลัดยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะเล่นจอนี้แป๊บหนึ่งนะครับให้มันตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วแหละนะครับ จะจบ passion เรื่องการ โหลดข้อมูล12 เมกนะครับโอเคใกล้จบละ สมมติว่าเพื่อนๆเล่นจอแรกก่อนเลยนะครับจอนี้ก็คือจอนี้นะครับ อันนี้ในระบบ PC นะครับสำหรับระบบ Android นะครับก็ต้องใช้ App Clone อย่างเดียวแล้วกันนะครับอันนี้คือระบบ PC นะครับ จอนี้นะครับ LD Player จอนี้ก็คือจะเป็นจอหลักนะครับเป็นจอ standard ของเรานะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเล่นจบแล้วนะครับทำการ เปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปก่อนอันนี้ได้นะครับสำหรับการรี ID ล่าสุดนะครับที่ผมทำทิ้งไว้นะครับ ที่เพิ่งทำเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวให้มันโหลดข้อมูลสักแป๊บนะครับสำหรับไอจอขวามือนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับอันนี้เป็นเกมแรกกันล็อกนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับ linerangers นะครับผมเปิดบอทไว้นะครับ เดี๋ยวให้มันโหลดข้อมูล ของ เกมนะครับสัก ครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดสัก3หน้าจอแล้วกันนะครับเพื่อให้มันไม่หน่วงมากโอเคเราก็โหลดข้อมูลแค่ 12.8 นะครับเมกนะครับ 12.8 เมกเนาะโอเคมันก็จะโหลด เร็วหน่อยนะครับอยู่ที่คอมใครเร็วคอมใครช้านะครับมือถือใครเร็วมือถือใครช้าเนาะโอเค ก็รอมันสักครู่ครับ โอเครอมันโหลดข้อมูลสักแป๊บนะครับ คือในเครื่องผมมันจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะนะครับเวลาอัดคลิปอะไรพวกเนี้ย โอเคไม่ตาย <laughs> ผมก็ดูบอทไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> คือยิ่งผมอัดคลิปอ่ะมันจะทำให้ หน้าจอ emulator มันก็ยิ่งหน่วงไปอีก ยิ่งช้าไปอีกนะครับ โอเคเราก็เสร็จขั้นตอนนี้นะครับ โหลดข้อมูลเลยเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะเข้าไป ตรงนี้นะครับ stage หลัก มันก็จะโหลดสักครู่นะครับ คือมันช้าเพราะว่าคอมผมกาก <laughs> ต้องเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดกันง่ายๆนะครับ โอเคพอเสร็จแล้วเราก็กดกลับมานะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมันนะครับ โอเค พอเมื่ออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการสร้างจอหลักนะครับจอหลักของเรานะครับก็คือจอนี้นะครับ เราก็กดออกไปเลยนะครับ ปุ๊บเราที่มาไฟล์นี้เหมือนเดิมนะครับไอ้โปรแกรมนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็เข้าไปที่ Android Data นะครับแล้วก็ ไฟล์ของ linerangers นะครับเปลี่ยนชื่อนะครับพิมพ์เลข0ลงไปหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้นะครับโอเคเลข0ไป ปุ๊บ อันนี้ก็ไฟล์ก็จะเปลี่ยนแล้วแล้วก็ทำการ ลบข้อมูลนะครับเพื่อที่จะ ให้จอนี้เป็นจอ standard นะครับของเรานะครับ โอเคเสร็จแล้ว กลับมา แอปเขียวเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนชื่อไฟล์กลับเป็นชื่อปกติ แล้วก็ลบเลข0ต่อไปกดโอเคนะครับ กดเสร็จแล้วอันนี้คือเราได้แล้วจอหลักกดกากบาทออกไปเลยนะครับทีนี้เราก็มาที่LD Multiplayer นะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการก๊อปนะครับผมจะเอาสัก3จอแล้วกันนะครับโอเคแล้ว add ตรงนี้ครับ เราก็กดคำว่าโคนนะครับกดคำว่าโคน เดี๋ยวทีนี้เราก็จะ add แค่3หน้าจอนะครับ โคนไปเลย มันก็จะเรียงมา LD Player 1 LD Player 2 LD Player 3 นะครับ เดี๋ยวมันก็จะใช้เวลาโคลนสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานมาก โอเคเดี๋ยวรอไปรอมันโคลนสักครู่ครับ คลิปนี้อาจจะนานสักนิดนะครับ <coughs> โอเคเสร็จแล้วนะครับอันนี้พอเราเสร็จแล้วเราก็กดเปิด3อันเลย สตาร์ทให้หมด สตาร์ทให้หมด อันนี้เราก็พับไปเลยครับไม่ใช้ละ พับลงไปเลยไม่ใช้แล้ว มันก็จะสลับกันหน่อยแล้วกันครับช่างมัน LD Player 1นะครับเราก็จะย่อนะครับย่อจอปึ๊บ LD Player 3นะครับที่มันต่อกันมาแล้วก็จะย่อจอลงนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้ก็จะจอสุดท้ายนะครับมันก็จะย่อลงมานะครับให้มันเล็กลงสักนิดนึงนะครับ ทีนี้เราจะใช้นะครับ LD Player ตรงกลางนะครับ LD Player 2 นะครับในการเป็น ตัวประสานงานให้อีก2จอข้างบนทำงานด้วยพร้อมๆกันนะครับก็คือกดมาที่3ขีดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นคำว่าประสานเนาะโอเค กดปุ๊บโอเคทีนี้เราจะกดแค่จอเดียวนะครับมันจะไปทั้ง3จอเลยนะครับทีนี้เราทำการลบข้อมูลนะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับจอหลักนะครับ พอมาจอนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเข้าไปที่ Line Ranger เลยนะครับโอเคมันก็จะไปพร้อมกัน3จอเลยอย่างนี้ มันก็จะทำให้ เห็นไหม <coughs> รวดเร็วในการ re ID นะครับกดโอเคไปเลยนะครับ Hello นะครับ กด skip ไป ทีนี้มันก็จะง่ายนะครับ กด login นะครับโดย Apple ID นะครับกดโอเค แล้วก็ step เดิมครับเข้ามาแล้วกด back กลับนะครับก็จะมี Guest ID โผล่มาเข้า login Guest ID login <coughs> โอเคกดโอเคไปเลยนะครับเลือกเป็นภาษาไทยกดโอเค แค่นี้เราก็จะได้ ID Guest ID ทั้งหมด3 ID แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับเราได้3 ID แล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ <coughs> ไม่ต้องทำทีละ 2-3 หน้าจอนะครับไม่ต้องแบบ สร้าง LD Player สไลด์ใหม่เพื่อที่มันจะมาโหลดข้อมูล 676 เมกนะครับอันนี้เราจะโหลดแค่ 12 เมกนะครับ 12.8 เมกนะครับ เพราะว่าไฟล์ข้อมูลเราเป็นข้อมูล standard แล้วก็ลบเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ เปิด ID card ขึ้นมาใหม่นะครับแต่เราจะใช้ ช่องนี้นะครับเป็นช่องที่เป็น standard ก็คือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับช่องนี้แหละนะครับเราจะไม่เกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวกับ LD Player ที่ไม่มีตัวเลขแล้วนะครับเราจะใช้ช่องนี้นะครับให้เป็นช่องหลักของเรานะครับโอเค เห็นไหมว่า Guest ID มันก็จะไม่ซ้ำกันนะครับโอเค กดโอเคไปเลยตกลงนะครับ นะครับก็คือผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าพอเขากดรีแล้วพอเขาเปิดหลายๆจอ ID Guest ID มันซ้ำกันนะครับวิธีนี้ก็คือทำได้นะครับ วิธีนี้ก็คือวิธีแก้นะ คือพอเราลบข้อมูลเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้วนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าไปเปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรเรียบร้อยนะครับอย่าให้ข้อมูลมันลบไปเนาะก่อนที่เราจะลบข้อมูลนะครับ โอเคก็ค่อยๆดูค่อยศึกษาไปแล้วกันนะครับผมขออนุญาตปิดเสียงไอ้พวกจอพวกนี้นะครับโอเคเปิดแค่จอเดียวพอนะครับเสียง เปิดแค่จอที่ผมคลิกจอเดียวพอนะครับโอเคก็เริ่มกันเลยนะครับ มันก็จะง่ายตรงที่ว่าเราเริ่มพร้อมกัน3จอนะครับเห็นไหมแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณสัก รีครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก5นาทีนะครับ5นาทีถึง10นาทีนะประมาณนี้แหละ5 6 7นาทีนะครับแล้วแต่คอมถ้าคอมใครเร็วก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ3นาทีก็เสร็จแล้ว โอเคส่วนคอมผมไม่ได้ <laughs> แรงไง โอเคมันน่าจะจบมันก็จะจบไม่พร้อมกันนะครับทั้ง3จอจะจบไม่พร้อมกัน เราต้องรอนะครับต้องรอ โอเคกด โอเค จอมันจะมาไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่า <laughs> แล้วแต่จอนะครับบางรอบก็จบพร้อมกันบางรอบก็จบไม่พร้อมกันนะครับ โอเคเราก็เลื่อนไปนะครับ โอเครอให้มันขึ้นพร้อมกันกด เห็นไหมจอนี้จบก่อนเลย มันก็แล้วแต่ดวงว่าจอไหนจะจบเร็วกว่านะครับ โอเคจบแล้วนะครับ3จอนะครับ เราก็รอก่อนนะครับรอจอนี้ก่อนตอนนี้ช้าอยู่ พร้อมกัน ปึ๊บข้ามกดสุ่มกาชา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสุ่มกาชา ข้ามไป ปั๊บมาจะเอาให้ยัดทีม เห็นไหมใกล้เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองนะครับเพื่อนๆ ลากไปนะครับผมจะทำเร็วหน่อยนะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องสอนกันหรอกเนาะ <laughs> ผมว่า ทุกคนน่าจะทำเป็นหมดนะครับ โอเคทีนี้ก็จะโหลดข้อมูลมาดูกันครับการโหลดข้อมูล มาดูกันครับ เห็นไหมเราจะโหลดข้อมูล3จอนะครับแค่ 12.8 เท่านั้นนะครับเราจะไม่โหลดและ600กว่าเมกนะครับโอเคเห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับวิธีนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปลองใช้กันดูนะครับกดโอเค โอเคผมก็จะให้มันโหลดข้อมูลไปนะครับเพื่อให้คลิปมันสัก10นาทีนะ <laughs> โอเค10นาทีกำลังหรูนะฮะสำหรับคลิปนะครับแต่ละคลิป เห็นไหมมันก็จะโหลดข้อมูลสักแป๊บเดียวนะครับก็เสร็จแล้ว สำหรับใคร Wi-Fi เร็วก็จะได้เปรียบเรื่องการโหลดข้อมูลแบบนี้นะครับ <coughs> อยู่ที่ Wi-Fi อยู่ที่เน็ตอยู่ที่คอมนะครับแล้วก็อยู่ที่สเปคโทรศัพท์ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองหา BlueStacks ดูนะครับก็จะมีหลายคนที่แบบขอ BlueStacks บ้างขอน็อกบ้างผมแบบโอ้โห แค่ LD Player นี่ก็ <laughs> หาจนกระบาลจะแตกนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับก็โหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีของรางวัลให้ต่างๆนานาครับแล้วก็ไปดูนะครับว่าของรางวัลเหมือนกันไหม น่ะเห็นไหม กัด ไป มันก็จะโหลดนิดนึงครับตรงนี้ มันก็จะโหลดนิดนึงนะครับเข้ามาปุ๊บกดปรับไป เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมของก็จะได้เท่ากันนะครับกดรับทั้งหมดปุ๊บ ปั๊บปั๊บ ทีนี้นะครับสมมุติว่า ผมทำการสุ่มแล้วกัน ไม่มีตัว <laughs> โอเคไม่สุ่มนะครับไม่มีตัวก็ไม่สุ่มนะครับเพราะไม่มีอะไรนะครับทีนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับสมมุติว่าเพื่อนๆสมมติมีคำถามว่าอ้าวแล้วผมสุ่มถ้าสมมติว่าผมสุ่มแล้วผมไม่ได้ตัวดีๆล่ะผมไม่ได้ตัวเทพล่ะนะครับผมจะกดตัวนี้ปิดไป ทีนี้สมมุติว่าอันนี้ผมสมมติว่าผมสุ่มแล้วทั้ง3จอสมมติว่าผมสุ่มทั้ง3จอแล้วไม่ได้ตัวดีๆเลยนะครับกดปิดไป กดปิดไป กดปิดไป เลือก LD Multiplayer มา3จอนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้เราเล่นนะครับเราลบไปเลย เราไม่ต้องไปลบข้อมูลเราลบไปเลยลบไปเลย ปุ๊บแล้วก็ทำใหม่เหมือนเดิมนะครับโคนนะครับ3จอเหมือนเดิมโคนขึ้นมา ก็ทำการโคนขึ้นมาเหมือนเดิม นะเห็นไหมแล้วก็รอสักครู่ครับมันก็จะโคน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 มาเรื่อยนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนว่า เจ้าตัว SSD ผมมันไม่ได้ รับข้อมูลได้เยอะมากนะครับก็เลยไม่ได้ ทำการโคลนมาเยอะนะครับเพราะว่าผมก็เผื่ออัดคลิปด้วยนะครับพออัดคลิปแล้วมันเต็มนะครับมันจะทำให้คลิปมันตัด อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน power supply แล้วก็จะไปเพิ่ม SSD อีกสักก้อนนะฮะ โอเคพอมันโคลนเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กลับมาวนลูปก็คือเปิด1 2 3ใหม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำขั้นตอนเดิมแล้วก็ทำการไปเล่นไปสุ่มอะไรเรียบร้อยก็เหมือนเดิมถ้าไม่ได้ตัวดีอีกก็กดลบ ลบลบลบไปให้หมดนะครับสมมติว่าจอที่2ได้ตัว D นะครับเพื่อนๆก็ลบแค่จอที่1จอที่3ก็แค่นั้นเองนะครับก็เหลือจอที่2ไว้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆก็ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับทริคนี้นะครับ โอเคก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MHUb กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็คลิปนี้ขอให้ไลค์สัก10ไลค์ก็พอ ไม่ <laughs> รู้ถึงไหมนะครับโอเคก็ฝากแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆที่เล่นเกม Line Rangers กันอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆก็ไปใช้ประโยชน์กันดูนะครับใครใช้ได้หรือไม่ได้กันก็ขออนุญาตแจ้งนะครับในใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับผมมีเวลาตอบก็จะตอบให้แล้วกันนะครับโอเคเอาคลิปนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ยืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่กูเพราะเพลงแรปแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแทสเต็มไม่ให้เคสแรป